ฉันเนี่ยนะร้องเพลงคู่กับคุณอะ
ใช่ครับ
โนค่ะไม่เอาอะ
เอ้ยเอ้ย คุณ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยแบบนี้สิ
ก็ฉันร้องไม่ได้
คุณร้องได้คุณร้องเพลงเพราะจะตายเหมือนที่คุณร้องกับผมไง
ก็ ตอนนั้นมันร้องแค่สองคนนี่มันมีแค่คุณกับฉันเองอะ
อ่าที่คุณร้องแบบมีคนก็มีนะ วันแรกที่เราเจอกันไง
เอาวันนั้นมาพูดเหรอ ยิ่งไม่อยากร้องเข้าไปใหญ่เลย โนค่ะไม่เอาอ่ะฉันไม่ร้อง
นาลี ผมเชื่อว่า พ่ออาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณ ถึงให้คุณได้มาร้องเพลงคู่กับผม อืม
แต่ แต่ว่า ฉัน ฉันไม่มั่นใจเลยอ่ะ ฉันกลัวว่าฉันจะทำให้วงแย่ลงไปอีก
ไม่หรอก คุณทำได้ นารีเป็นคนเก่งจะตาย
เอาละค่ะ แล้วก็มาถึงข่าวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนกันอยู่ในช่วงนี้กันเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือการเปิดตัวนักร้องหน้าใหม่นะคะของเบต้าคีต้าเทมโปลูกชายของคนเอื้อยฟ้าค่ะนางฟ้าหมอลำแหมตอนแถลงข่าวเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณ
สตูแทบแตกจ้า ใครจะไปคิดว่านางฟ้าหมอลำอย่างคุณเอ้ยฟ้าเนี่ยจะมีลูกชายที่โตขนาดนั้นค่ะ แล้วยังเคยเป็นนักร้องเก่าของวงคุณแคนอีกด้วยนะคะ
อ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าวงคูณแคนเนี่ยเคยมีนักร้องอยู่สองคนนะคะนั่นก็คือคุณต้ากับคุณเดชนะค่ะ เขาทั้งสองคนนะคะเคยเป็นสองพี่น้องของวงคูณแคนมาก่อนค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เขาทั้งสองคนเนี่ยแตกกันค่ะ
อุ๊แยกก็พอค่ะ แยกนะคะอย่าอย่าไปพูดว่าแตกเลยค่ะ แยกก็พอ
โอเคค่ะแยกนะคะ
ค่ะ อืม
แล้ววันนี้เนี่ยทางรายการของเราก็ได้มีคลิปนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยว่าใครจะเรียกคะแนนเสียงจากแฟนคลับได้มากกว่ากันขอคลิปด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โห ดูดีกันทั้งคู่เลยนะคะเนี่ย เอาเป็นว่าชอบตากดไลค์ ชอบเดชชนะกดหัวใจมารัวๆเลยค่ะ ขอเช็คเรตติ้งกันหน่อยนะคะ อะอะไรนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เหมือนว่าจะมีข่าวร้อนข่าวด่วนเข้ามาตอนนี้เลยค่ะ คุณแคนงัดไม้เด็ดเปิดตัวนักร้องใหม่ ไม่เคยร้องเพลงที่ไหนมาก่อน สามารถกดเข้าไปดูในเพจตอนนี้ได้เลย เอ้าทีมงานคะ กดเข้าไปดูตอนนี้เลยค่ะ เร็วค่ะ
นี่มันยายนรี
สวัสดีจ้านารีขอฝากเนื้อฝากโตฝากหัวใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยเด้อจ้าช่วยเอ็นดูนารีด้วยเด้อจ้า
ฝากน้ำเด้อ
มันทำบ้าเลยเนี่ย